รู้เลยว่าแขนงแรงกว่าหน่อนะคะ แกคงรักหลานยิ่งกว่าใคร น้องเจเดนหลานชายปู่เท่ง ฉายแววเป็นหลานคนโปรดแบบไม่ต้องสงสัย เพราะคลิปที่แฟนๆได้เห็นกันในวันที่ฝนตกนั้น ปู่เท่งก็รีบคว้าร่มออกมาเปิดประตูรถให้หลานก่อนใคร คนแรกที่เดินเข้ามาหาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน กางร่มมาดิบดี เปิดประตูรถมารับเต้าเจเดนคนเดียว
ปู่ลงเลย
เอ็นดูเสียงเรียกปู่แล้วหัวเราะดีใจ เห็นแบบนี้แล้วรู้เลยว่าติดปู่มาก รีบเข้าไปกอดแน่น เขาคงรักของเขายิ่งกว่าอะไร เลี้ยงมาตั้งแต่เท้าเท่าฝาหอย รุ่นนี้ปวดแขนปวดหลัง แต่อุ้มไม่มีบ่น แขนงแรงกว่าหน่อจริงๆ ชื่นใจแทนปู่เลยที่มีหลานเรียกปู่ และหลานก็น่าจะติดปู่ซะด้วย ความรักของปู่เท่งที่มีให้กับหลานนั้นมันชัดเจนแบบสุดๆ และที่น่ารักไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือหลานเองก็รักปู่มากๆ รีบโผล่เข้ากอด นี่คือความสุขจริงๆ คุณชายเจเดนเขามีปู่มารับทุกวัน แค่เสียงน้อยๆของเต้าเจเดน ปู่ก็ใจละลายแล้ว บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นละมุน เขาเป็นปู่หลานที่สนิทกันมากนะคะ ตัวแทบจะติดกันตลอดเวลา เรียกได้ว่าปู่เท่งเขารักหลานหลงหลานมากเลยทีเดียว ที่พอมีเวลาว่างจากการทำงาน นอกจากจะไปใช้ชีวิตเรียบง่าย ก็ยังหาเวลาไปหาหลานเต้าตัวน้อย แถมยังรับตรงๆว่าเฮอหลานหนักสุดๆ จากที่เคยเฉยๆ แต่พอเต้าเจเดนลืมตาดูโลกปุ๊บก็เป็นห่วง เวลาเรียกปู่ทีก็ใจละลาย เขาประคับประคองอย่างดี เขามาช่วยเลี้ยงหลานตั้งแต่เช้า พอหลานเปิดบ้านปุ๊บก็เรียกแต่หาปู่ เพราะว่าน้องเจเดนเขาติดปู่มากนะคะ แถมคำแรกที่พูดได้นั้นก็คือเรียกปู่ก็ยิ่งหลงเข้าไปอีก แถมยังตามใจหลานขั้นสุด เห็นแล้วพูดได้คำเดียวเลยว่าปู่เท่งนั้นแพ้ทางหลานแบบเต็มตัว คือไม่ใช่แค่เลี้ยงนะ แต่ตามใจหลานแบบสุดทางไปเลยค่ะ เพราะปู่กลัวอย่างเดียว นั่นก็คือกลัวหลานไม่รัก แต่พอวันไหนที่ปู่เท่งต้องทำเสียงเข้มหน่อย หลานตัวน้อยก็จะแอบกลัวนิดๆ แต่เวลาที่ปู่ดุเต้าเจเดนก็จะร้องไห้แบบน้ำตาไหลพรากในทันที คู่นี้ก็ต้องขอยกให้เป็นโมเมนต์แห่งความสุข เป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไข ที่ดูแล้วต่างอบอุ่นหัวใจ เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆ เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของคุณปู่และคุณหลานที่ดูมีความสุขเมื่อได้ใช้เวลาร่วมกัน ยิ่งตอนที่ปู่เขาเห็นหลานมาหาก็ทายไม่ผิดจริงๆ เจเดนถึงร้านขนมจีนของคุณปู่ก็จะต้องรีบเดินมารับน้องเจเดนที่รถทุกวัน
รอดูว่าคุณเท่งจะเดินมารับ น้องเจ้าทรัพย์ไหม บอกแล้วคือทายไม่ผิดอ่ะ นี่มาแล้วลูกจ้า
ว่าแล้วกำลังลุ้นอยู่ว่าปู่จะเดินมารับเปล่า
รักลูกมากแค่ไหนรักหลานไปสิบเท่า ที่ไม่ว่าใครที่ได้เห็นก็ต้องยิ้มตามอย่างแน่นอน เพราะแค่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณปู่ตอนที่เจอหลานชาย เดาไม่ยากเลยว่ารักหลานยิ่งกว่าอะไร แถมสายตาที่ปู่มองหลานก็คือเต็มไปด้วยความห่วงใยแน่ๆ และความรักที่ทะลักล้นจอ แถมน้องเจเดนเขาก็ยังฉายแววเป็นนักร้องซะด้วย ชอบร้องเพลงของคุณปู่เท่ง
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบ
ดีใจและก็ยังตื่นเต้นแบบออกนอกหน้าตามสไตล์คุณปู่ นี่แหละบุคคลที่จะหลงหลานที่สุดแล้ว แถมปู่เท่งเองเขาก็เป็นคนที่รักเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เวลาที่หลานมาหาปู่เท่งก็จะเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ อย่างกับหลานสาวน้องเมย่าที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักแบบเกินต้าน และยังให้เรียกว่าพ่อจ๋าอีกด้วย หรือกับน้องบะหมี่หลานของโหน่งเวลาที่คุยกับเด็กๆต้องใจเย็นๆ ที่น้องมักจะถามซ้ำแบบนี้อย่าไปขัดใจ ซึ่งปู่เท่งก็จะตอบทุกครั้งกับตำนานวลีเท่งทำไร
ตำพริกครับ ใช่ ลูกก็ต้องดูว่าเมื่อตอนเด็กๆอ่ะ โอ้ตำน้ำพริกครับตำพริกตำพริก
แต่ปู่เท่งก็ยังมีหลานๆอีกหลายคนที่เขาผัดกันมาสร้างรอยยิ้มให้หัวใจละลายได้ทุกวัน แต่ละคนนั้นก็น่ารักไม่แพ้กันเลย เรียกได้ว่าปู่เท่งนั้นเป็นที่รักของหลานๆจริงๆ ที่ปู่เท่งคอยดูแลหลานทุกๆคนเปรียบเสมือนกับลูกตัวเอง